สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับอ้อมนะคะกับช่วงผิวดีกับดีสกินค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าแสงแดดเนี่ยแดดแรงมากๆเลยค่ะและแดดแรงเนี่ยนะคะก็เป็นปัญหาหนึ่งนอกจากจะทำให้เราเป็นฝ้ากระแล้วนะคะยังทำให้เรามีรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาก่อนวัยอันควรด้วยล่ะค่ะอ้อมเคยสังเกตนะคะสาวๆหลายท่านค่ะมีรอยตีนกาก่อนวัยอันควรนะคะและสาวๆพวกนี้ก็เครียดมากๆเลยค่ะเลยจะพยายามหาวิธีนะคะให้รอยหลุมลึกข้างหางตานั้นหายไปนะคะทั้งนี้ค่ะก็มีด้วยกันหลายวิธีนะคะทั้งวิธีการรับประทานคอลลาเจนนะคะเช่นจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะหรือจะบางท่านนะคะก็เลือกเป็นวิธีการเลเซอร์ค่ะแต่เลเซอร์นะคะก็มีผลข้างเคียงค่ะคุณผู้ชมเอ๊ะหรือว่าจะฉีดโบท็อกดีนะคะซึ่งโบท็อกนี้นะคะก็เหมือนการฉีดเอาสารพิษแบคทีเรียชนิดหนึ่งเข้าไปนะคะและแบคทีเรียนี้นะคะก็จะเข้าไปทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กๆบนผิวหน้าของเราเนี่ยค่ะเป็นอัมพาตไปชั่วคราวนะคะซึ่งก็จะทำให้รอยหลุมลึกรอยเหี่ยวย่นเนี่ยค่ะหายไปเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ยังไงดีล่ะคะไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมเพียงแค่เรามีเซรั่มเพียงตัวเดียวนะคะนวัตกรรมใหม่จากดีสกินค่ะที่รวมเอาสารลดรอยดำนะคะลดรอยเหี่ยวย่นนะคะแล้วสารตัวนี้ก็ยังมีคอลลาเจนในอนุภาคเล็กด้วยนาโนเทคโนโลยีนะคะซึ่งจะซึมเข้าไปในผิวได้อย่างง่ายดายค่ะแถมดีสกินขวดนี้นะคะยังอ่อนโยนนะคะสามารถทาบริเวณรอบดวงตาได้ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสารลดรอยดำลดรอยฝ้ากระนะคะที่จะทำให้ผิวหน้าของคุณสว่างใสแล้วก็มีสารกระชับรูขุมขนเพิ่มเข้าไปอีกค่ะมีสารบำรุงผิวเพิ่มภูมิต้านทานให้กับผิวเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระลบรอยเหี่ยวย่นแล้วก็ต้านสิวด้วยนะคะทั้งหมดนี้นะคะไม่ต้องยุ่งยากหลายขั้นตอนค่ะเพียงแค่มีดีสกินขวดนี้เท่านั้นนะคะแค่คุณผู้ชมนะคะล้างหน้าให้สะอาดค่ะหยดดีสกินลงบนผิวหน้านะคะทุกเช้าและเย็นค่ะรับรองค่ะผิวหน้าของคุณก็จะสว่างใสในเร็ววันค่ะ รีบตอบแทนผิวดีๆของคุณด้วยดีสกินนะคะแล้วกลับมาพบกับอ้อมในสัปดาห์ต่อไปค่ะกับช่วงผิวดีกับดีสกินค่ะ